สวัสดีครับท่านผู้ชม จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฟุตบอลU20 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย โดยนัดสุดท้ายไทยเราแพ้กับอิรัก 0-1 แต่ก็ยังดีพอที่จะติด1ใน 5 ทีมอันดับ 2 ที่ดีที่สุดผ่านเข้ารอบสุดท้าย ที่จีนเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 23 กุมภาพันธ์ปีหน้า โดยโซนเอเชียจะคัดเอา 4 ทีม ไปเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ในปี 2025 ที่ชิลีเป็นเจ้าภาพ โดยไทยเราจบอันดับที่ 2 ของกลุ่ม H มี 6 คะแนน ผลต่างบวก 17 ลูก ส่วนแชมป์กลุ่มตกเป็นของอิรัก หลังจบเกมที่ไทยแพ้กับอิรัก 0-1 เอเมอร์สัน เปเรรากุนซือทีมชาติไทยชุดบูลล็อก ได้เปิดเผยว่าเกมนี้ไทยเล่นดีกว่าอิรัก พร้อมเปิดสาเหตุทำไมชนะอิรักไม่ได้ โดยเอเมอร์สัน เปเรรากุนซือทีมชาติไทยได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่า ก่อนที่อิรักจะยิงประตูใส่พวกเรา พวกเราก็มีโอกาสถึง 3 ครั้งที่จะได้ประตู แต่หลังจากนั้นเราก็ไม่สามารถครองบอลได้เลย เป็นพวกเขาที่สร้างโอกาส แต่มาครึ่งหลังผมคิดว่าเราเล่นได้ดีกว่าอิรัก เราได้บทเรียนอีกครั้ง แต่ผมคิดว่ารอบสุดท้ายที่ประเทศจีน เราจะทำได้ดีและแตกต่างจากนี้แน่นอน การเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศจีน ผมเชื่อว่าเราจะมีขุมกำลังที่ดี เราจะพยายามมองหานักเตะที่แตกต่าง เพื่อมาติดทีมของพวกเรา ผมคิดว่าทัวร์นาเมนต์นี้ เราแสดงรูปแบบการเล่นที่ดีกว่าเดิม หากเทียบกับศึกชิงแชมป์อาเซียน ที่อินโดนีเซีย รวมถึงรายการสี่เส้าที่เกาหลีใต้ พวกเราพัฒนาการเล่นมาโดยตลอด ตอนนี้เรามีเวลา 3 เดือนในการวิเคราะห์นำมาฝึกซ้อม เพื่อยกระดับต่อไป ผมหวังว่าทุกคนจะไปเชียร์พวกเราต่อไปที่ประเทศจีน ครับนี่คือคำกล่าวของเอเมอร์สัน เปเรรากุนซือทีมชาติไทยชุดU20 สำหรับทีมชาติไทยของพวกเรา ถ้าจำไม่ผิดเกือบที่จะไปเยาวชนโลกมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่โดนกาตาร์ตีเสมอช่วงท้ายเกม ก่อนที่ไทยเราจะแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายแบบน่าเสียดาย โดยนักเตะชุดนั้นนำโดยกฤษดากาแมน และกรวิทย์ทัศาเป็นแกนหลักของทีมสำหรับฟุตบอลU20 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ได้ครบแล้ว 15 ทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ประเทศจีน ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในต้นปีหน้า โดยทีมจากอาเซียนผ่านเข้ารอบสุดท้าย 2 ทีม คือไทยและอินโดนีเซีย ขณะที่เวียดนาม พวกเขาตกรอบจบอันดับที่ 2 ของกลุ่ม E แต่ไม่ดีพอที่จะเป็นอันดับ 2 ที่ดีที่สุด ผ่านเข้ารอบต่อไป โดยรอบสุดท้ายที่ประเทศจีน มีการแบ่งโถออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าไทยอยู่โถ 4 อินโดนีเซียอยู่โถ 3 โดยโถ 1 ประกอบไปด้วยจีนเจ้าภาพ อุซเบกิสถานแชมป์เก่ารายการนี้ และแชมป์กลุ่ม B อิรักแชมป์กลุ่ม F และญี่ปุ่นแชมป์กลุ่ม I โถ 2 ประกอบไปด้วยเกาหลีใต้แชมป์กลุ่ม C ออสเตรเลียรองแชมป์กลุ่ม D อิหร่านแชมป์กลุ่ม G และจอร์แดนรองแชมป์กลุ่ม J โถ 3 ประกอบไปด้วยอินโดนีเซียแชมป์กลุ่ม F ซาอุดิอาระเบียแชมป์กลุ่ม D ซีเรียแชมป์กลุ่ม A และคีร์กิสถานรองแชมป์กลุ่ม I และโถที่ 4 ประกอบไปด้วยกาตาร์แชมป์กลุ่ม J ไทยรองแชมป์กลุ่ม H เยเมนแชมป์กลุ่ม F และเกาหลีเหนือรองแชมป์กลุ่ม E โดยรอบสุดท้ายจะทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ 6 ถึง 23 กุมภาพันธ์ปีหน้า เพื่อคัดเอา 4 ทีมไปฟุตบอลเยาวชนโลก รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ที่ชิลีเป็นเจ้าภาพ เรามาคอยลุ้นกันว่าไทยเราจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ ไปเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หรือไม่ หลังจากที่ไทยเราเคยไปเยาวชนโลกมาแล้ว 2 ครั้ง รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ในขณะที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ชุดทำศึกคิงคัพ ทางมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทย จะมีการประกาศรายชื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่วันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ